สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ GPS Trend Line นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ SMA 5 นะครับ ว่าเขาใช้กันยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาหาวิธีการแทรก indicator เข้าในกราฟเรานะครับ นี่นะครับ ตรงตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็นี่ครับ moving average นะครับนี่ครับ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะมีบอกประเภทให้เรานะครับ ที่เราใช้กันนะครับ ก็คือ SMA นะครับ แล้วก็ระยะเวลานี่คือ 5 นะครับ เราก็เลือกสีนะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมใช้เป็นสีส้มก็แล้วกันนะครับ เอาเส้นหนาๆหน่อย ก็ใช้งานเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันเขาใช้กันยังไงนะครับ SMA เนี่ยก็คือเป็นเส้นที่บอกว่าค่าเฉลี่ยของกราฟเนี่ยมันอยู่ในลักษณะไหนนะครับ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมันอยู่บนเส้นใช่ไหมครับ แสดงว่ามันเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมันอยู่ใต้เส้นแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเทรนขาลงนะครับ เนี่ยดูว่ามันจะลงยาวนะครับ โอเค เรามาหาเทรนง่ายๆกันเลยนะครับ อ่ะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราลองตีเทรนไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสังเกตดูว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นมานะครับ อยู่บนเส้นนะครับ อยู่บนเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ แล้วก็พยายามจะทำ low 2นะครับ อ่ะ ก็มาสัมผัสแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับ กลับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ low 3นะครับ เป็น low ที่ยกตัวสูงขึ้นนะครับ สังเกตจากเส้นแนวนอนนะครับ ที่ผมตีไว้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราสังเกตดูว่าเนี่ยมันสามารถบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ เส้น SMA เนี่ย ถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งอยู่ในแนวนี้นะครับ เราก็ดูได้ด้วยตาเปล่านะครับ ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ การที่เราใส่ไปเนี่ย บางครั้งนะครับ เราอาจจะมองว่ามันอาจจะกลับตัวนะครับ เป็นเทรนแบบเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ดีๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีการทำเป็น sideway นะครับ เราก็ดูมันจะดูง่ายกว่าแบบที่เราดูกราฟนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับสังเกตดูว่ามันขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น sideway นะครับ คือเป็นการพักตัวของราคานะครับ ตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ พยายามทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมันแบบขึ้นลงขึ้นลงเป็นยึกยักยึกยักแบบนี้นะครับ เราก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็น sideway นะครับ แล้วก็เราจะเชื่อถือมันได้ไหมนะครับ มันก็เป็นแค่ตัวบ่งชี้นะครับ เราก็ การเทรดจริงๆเนี่ยเราก็ ควรจะดูไว้นะครับแต่ก็อย่าไปเชื่อมันเยอะนะครับบางครั้งมันอาจจะหลอกเราก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยเวลาเราเทรดนะครับ เราเจอจุดตัดเนี่ย นะครับ เราเจอว่ากราฟเนี่ยมันยกตัวสูงขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยมันมีจุดตัดนะครับมันอาจจะ เปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็เรากด put ตามเนี่ย แล้วก็อาจจะ win นะครับแบบนี้นะครับ win แบบนี้นะครับ ก็มันอาจจะ ปรับฐานราคานะครับให้มันลงมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ ดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าบางครั้งนะครับมันชนเส้น SMA เนี่ยแล้วก็มันก็จะมีแรง reject ลงนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะใช้ได้ในรูปแบบไหนนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันลงมาแล้วเนี่ยมันตัดเส้น SMA นะครับแสดงว่ามันอาจจะลงใช่ไหมครับ แต่ว่า กราฟแท่งต่อไปเนี่ยตรงแท่งสีเขียวเนี่ย กับ ปิดสูงกว่าแนวนะครับถ้าสมมุติว่าเรากดลงตรงเนี้ย ตรงจุดนี้นะครับ เราอาจจะเสียได้นะครับเพราะว่าจากการที่มัน เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยตัดเส้น SMA มาแล้วนะครับอาจจะกลับเป็นเทรนขาลงนะครับแล้วก็แต่กับกราฟกลับ ปิดข้างบนนะครับกลับเป็นแท่งสีเขียวนะครับกลับขึ้นไปนะครับ คือการเทรดแบบนี้เราก็ควรจะดูนะครับว่า กราฟเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบไหนนะครับว่ามันควรจะเทรด ดีไหมนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ย ดูนะครับว่าตรงจุดนี้นะครับมันมีแนวตรงนี้อยู่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วเราเห็นตรงแนวรับตรงนี้ไหมครับ นะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นตามหลักของเรานะครับเขาเรียกว่าเป็นไซด์เวย์นะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับมันทำ low นะครับที่เท่ากันนะครับตรงจุดนี้กับจุดนี้นะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับคือ high นะครับ high 1นะครับกับ high 2นะครับเท่ากันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเนี่ย มีแรงปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ย แต่เทรนหลักมันนะครับเป็นเทรนขาขึ้น นะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้น ถ้าเรากดสวนตรงเนี้ย นะครับ มันก็จะเป็นการสวนเทรนใช่ไหมครับถ้าเราตีตรงนี้ตี ขยับเส้น trend line ออกมานะครับแล้วก็ ขยับเส้น trend line นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราตีถึงประมาณจุดนี้ ขยับมานิดนึงนะครับ โอเค ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ย ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ยใช้ตรงจุด low นะครับ low 2ตรงนี้นะครับแล้วก็เรามาดูเส้นนะครับเป็นเส้นเทรนขาขึ้นนะครับถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยมันตัดแล้วปุ๊บเนี่ยมันชนเส้น trend line นะครับชนตรงนี้นะครับแล้วก็มีแรงนะครับสังเกตดูที่ปลายไส้นะครับมีแรงปุ๊บแรง reject ตรงนี้ แล้วก็กราฟเนี่ยกลับไปปิดข้างบนนะครับ แล้วเราถ้าเรากด put ตรงเนี้ยแล้วเราไม่ดูองค์ประกอบอย่างอื่นนะครับ เราเห็น Sto เราเห็น SMA ตัดปุ๊บเนี่ยเราก็ กดลงนะครับเราก็ แพ้ได้ง่ายๆเลยนะครับ การจะเล่นให้ปลอดภัยนะครับควรเล่นยังไงนะครับก็คือว่าถ้าเราเจอแบบ sideway แบบเนี้ย สังเกตดูนะครับว่าเราต้องหาแนวรับแนวต้านก่อนครับต้องเล่นตามแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็เล่น แบบเป็นตามเทรนด์นะครับ ดูนะครับว่าอย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับถ้าผมตี ถ้าสมมติว่าเกิด ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าผมสมมติว่ากราฟเนี่ยลงมาพักตัวแล้วปุ๊บเนี่ย ทำตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ ตีตรงซ้ายตรงนี้นะครับ เนี่ย กราฟเนี่ย สังเกตดูนะครับว่ากราฟเนี่ยลงมาพักตัวนะครับแล้วเราตีตรงจุดนี้นะครับแล้วเราตีเส้น trend line ขึ้นไปเนี่ย แล้วก็รอให้ Sto ตัดนะครับรอให้ SMA นะครับขอไป รอให้ SMA ตัดขึ้นมาเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มีการ มีแท่งสีแดงนะครับซึ่งบอกว่ามันอาจจะเป็นการพักตัวของราคานะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับดีดขึ้นไปนะครับ แล้วรอดูว่าแนวข้างบนเนี้ย นะครับตรงปลายไส้ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับถือว่าเป็นแนวต้านได้อยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็ สังเกตดูนะครับว่า SMA เนี่ยตัดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบด้วยว่า โลเนี่ย ยกตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ SMA ตัดขึ้นนะครับแล้วก็เจอแนวตรงนี้นะครับแล้วก็ทะลุไปนะครับ ทะลุไปเลยนะครับปิดข้างบนนะครับ แล้วเราเนี่ยจะเข้าตรงไหนให้ปลอดภัยนะครับเราก็ต้องเข้าตรงแนวนี้นะครับถึงจะปลอดภัยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับถือว่าเป็นแนวต้านนะครับตรงนี้ตรงจุดนี้ นะครับ แต่ว่ามันสามารถทะลุไปนะครับแล้วก็ปิดข้างบนนะครับแล้วก็มีการมาทดสอบนะครับเพื่อยืนยันแนวนะครับแล้วก็เด้งกลับไปเป็นปิดเขียวนะครับแบบนี้นะถึงเรียกว่าปลอดภัยนะครับ ถ้าเราดูไม่ออกนะครับ เราอาจนะอย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นไซด์เวย์นะครับ ถ้าบางคนนะครับเขาไม่ดูตรงแนวรับแนวต้านนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ สังเกตตรงจุดนี้ นะครับ ถ้าเราเนี่ย ดูตรงนี้นะครับว่าSMA เนี่ยตัดขึ้นมาแล้วนะใช่ไหมครับตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรากดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะแพ้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าแท่งนี้ปิดแดงนะครับหรือว่าราคาต่ำลงนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้นะครับปิดแดงมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับโชคดีนะครับ ปิดแดงนะครับ แต่ว่าเป็นแท่งที่ขนาดเล็กมากนะครับ ตรงจุดนี้ แล้วตรงนี้นะครับก็ เป็นแท่งเขียวนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็ปิดเขียวนะครับ ถ้าเราดูแนวไม่ดีเนี่ย หรือว่าเราออกออเดอร์โดยที่ไม่มี อะไรเขาเรียกว่าไม่มีการวิเคราะห์มาก่อนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้สังเกตดูว่า SMA 5 เนี่ยตัดลงนะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับ ยืนยันว่ามัน break out นะครับ break out ตรงแนวนี้นะครับ break out ไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีแรงที่ปลายไส้ตรงนี้อยู่นะครับ สังเกตดูนะครับว่าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นมานะครับ มันลงมาถึงตรงเนี้ย แล้วก็ มันกลับขึ้นไปปิดข้างบนได้นะครับ แสดงว่าตรงนี้มันจะมีแรงซื้ออยู่นะครับ เพราะว่าเทรนตรงนี้นะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แรงซื้อเนี่ยก็จะเยอะก็ยังมีอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าแท่งเนี้ย มาขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็มาทดสอบแนวตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้ จุดนี้นะครับ ตรงนี้เบรกแท่งตรงนี้เบรกแนวตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้มาทดสอบนะครับ แล้วก็ลงมานะครับ แต่ว่าข้อดีของตรงนี้นะครับ คือมันลงไม่มาไม่ถึงตรงจุดนี้นะครับ ไม่ถึงปลายไส้ของแท่งเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปิดเต็มด้วยนะครับ แล้วก็ลงมานะครับ ลงมาต่อนะครับ ลงมาปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมุติว่าแท่งเนี้ยมันมาทดสอบตรงนี้นะครับ ก็อาจจะกดลงได้อีกไม้หนึ่งนะครับ หรือว่า คือมันทดสอบไปแล้วนะครับ ก็ถ้าสมมติมันกลับมาทดสอบตรงนี้ก็อาจจะกดลงได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มัน ตัดขึ้นไปนะครับ ไปตัดข้างบนนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตัดขึ้นไปข้างบนนะครับ เบรก เหมือนจะเบรกนะครับ แต่ก็เบรกไม่ผ่านแนวทั้งหมดนะครับ แต่ก็เบรกอยู่นะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับ ก็ปิดเขียวนะครับ ก็ปิดเขียวแบบเล็ก ๆ นะครับ ถ้าเรา ออกออเดอร์ตัวนี้อาจจะเสี่ยงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าแท่งมันค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับ เนี่ยถ้าเราเล่นตรง sideway เนี่ย คือมันถามว่ามันได้ไหมครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับ เราก็อย่าไปเชื่อมากนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าบางครั้งเนี่ยมันตัดจริงนะครับ แต่ก็มันก็ไม่ยืนยันนะครับ ว่าเราสามารถทำกำไรได้ตลอดนะครับ ทางที่ดีนะครับ เราจะออกออเดอร์นะครับ ตรงแนวรับแนวต้านนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันตัดเนี่ย แล้วก็เจอตัดทะลุแนวมาเนี่ย ตัดลงอย่างเช่นอันนี้นะครับ ตัดลงนะครับ ตัดลงเนี่ย เดี๋ยวผมหากราฟก่อนนะครับ อย่าง เนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับ ตัดลงมาเนี่ย ปุ๊บถ้าเรากดพุทตรงนี้นะครับเราก็อย่าแพ้เลยนะครับถ้าเราไม่มีแนวที่อ้างอิงแนวราคาเราได้นะครับเราก็ไม่ควรกดนะครับเพราะว่า แนวเรานะครับไม่มีการ มีแรงเสริมนะครับหรือว่าไม่มีแรงช่วยจากตลาดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราออกออเดอร์โดยที่รอให้ มันตัดอย่างเดียวเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับรอมันตัดจริงนะครับแต่ว่ากราฟเนี่ยกลับปิดแดงนะครับ อันนี้นะครับ กราฟตัดขึ้นนะครับ ก็ปิดแดงเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะไม่แนะนำนะครับให้เล่นเป็น sideway นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ช่องวิ่งนะครับ มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ย ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ย นะครับ ตัวนี้ครับตัดลงมาจริงนะครับแต่ก็กราฟก็ปิดเขียวนะครับถ้าเรากดพุทต่อตรงเนี้ยเราก็จะแพ้นะครับเนี่ย แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยนะครับคือเราต้องหาแนวนะครับที่จะ ใช้ในการอ้างอิงในการออกออเดอร์นะครับว่าโซนเนี้ยปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับการออกออเดอร์นะครับ โอเค ตรงจุดนี้ นะครับ SMA ฮะ5ตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นตรงนี้ แล้วก็กราฟขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปปิดข้างบน แต่ว่าตรงนี้ครับมีแรงอยู่นะครับก็ยังไม่ break out ที่สมบูรณ์นะครับถ้าผมออกนะผมก็จะรอให้มัน break out แล้วกลับมาทดสอบแนวก่อนนะครับผมถึงจะกดนะครับ ถ้าเราลองกลับไปดูกราฟย้อนหลังนะครับเนี่ย ถ้ามันเขาเรียกว่าอะไรอะถ้ามันมีช่องวิ่งนะครับเราก็สามารถกดได้นะครับ อันดับแรกนะครับคือสิ่งสำคัญเลยเราต้องดูแนวด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่าตัดปุ๊บกดตามเลยนะครับ เราต้องหาแนวตี trend line ได้นะครับแล้วก็ดูแนวรับแนวต้านนะครับ โอเค ก็ดูหากราฟนะครับลองทดสอบดูนะครับว่า มันใช้ในเราจะต้องใช้แบบไหนนะครับ หรือว่าต้องดูแนวยังไงนะครับก็ลองไปตีเส้น trend line นะครับดูแล้วก็ดูแนวรับแนวต้านครับแล้วก็เพื่อ backtest นะครับ ข้อมูล ก่อนนะครับ โอเค เราผมก็ไม่ได้ มีอะไรมากนะครับสำหรับ การใช้ SMA5 นะครับ ผมก็ ใช้ดูเทรนเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้ ตามมันมากนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ